สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่AUNEAT กับโปเกมอนยูไนท์นะครับผมคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะมาเล่นในโหมด นี้ <laughs> ขบวนแห่ชลมุนนะฮะปกป้องน้องเด็กคานุจังของเรานะครับซึ่งเหลือเวลาไปวันสุดท้ายแล้วนะฮะสาเหตุที่จะมาเล่นในวันนี้เพราะว่าข้าพเจ้ายังไม่ได้ skin ฟรีของแอปโซเลย อีกนานเหมือนกันนะคุณผู้ชมกว่าจะเก็บถึงเนี่ยอีกสักพักนึงแหละเล่นวันนี้ก็คง ได้ ไปคุณผู้ชมไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะท่องไว้นะของฟรีของฟรีของฟรี <laughs> จริงๆก็ไม่ฟรีเท่าไหร่นะต้องมาแลกกับการแบบประสาทแดกในการหาทีมเราปกป้องเดคานุจังอีกอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ได้แหละชิวๆนะระดับสูงสุดเล่นครั้งหนึ่งจะได้อย่างต่ำก็400อ่ะเพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะ หลายตาอยู่เหมือนกัน <laughs> เอาตัวไหนดี เอา mewtow ไหม mewtow วาย ไม่ได้เล่น mewtow วายนานมากเพราะฉะนั้นขอเล่นหน่อยแล้วกันอยู่ไหนวะ คุณผู้ชมมีข่าวใหม่ล่าสุดมาแล้วนะฮะอีกไม่กี่วันนะอันไม่แน่ใจว่าจะลงคลิปนี้วันที่เท่าไหร่นะแต่คิดว่าน่าจะก่อนที่จะ มีไลดอนจะเข้ามานะครับผมตัวละคร EX ล่าสุดกำลังจะเข้ามาในอีกไม่กี่วันนี้นะเตรียมเงินเตรียมทองเตรียมทุกอย่างไว้ให้ดีนะมาแล้วคุณผู้ชมอันอธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะมันเป็นกิจกรรมที่แบบเหมือนเราจะต้องปกป้องน้องเดคานุจังนะฮะน้องชมพูคนนี้เอาจริงๆนะในอนิเมะอ่ะไม่ได้กากเลยนะ <laughs> ความจริงปกป้องตัวเองก็ได้นะทำไมฉันต้องไปปกป้องเธอด้วยสวยเหรอไม่ <laughs> คนที่สวยกว่าอยู่นี่คร่าวๆก็ประมาณนั้นนะฮะคุณผู้ชมโดยที่ระดับสูงสุดก็ต้องปกป้องนะฮะมันจะแบ่งเป็น15ระลอกอ่ะคุณผู้ชมฮะอันนี้ระลอกที่2ละเนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะคุณผู้ชมโอเคอันว่าอันเอาไซโคเบกดีกว่านะไม่ได้เล่นนานอ่ะเคยไม่ได้เล่นมิวทูนานโอ้ย แรงว่ะ ตั้งแต่แบบเล่นมิวทูใน rank ไม่ได้นี่ฉันก็แทบไม่ได้เล่นเลยนะ คิดถึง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 จังเลยโอเคระลอกที่4แล้วคุณผู้ชม คืออันนี้ไม่รู้ว่าทำไมเวลาเล่นโหมดนี้แล้วมันจะมีด่านหนึ่งอะที่มันเป็น thunder คุณผู้ชมแล้วมันจะเสกไฟฟ้ารอบตัวผู้เล่นอะแล้วถ้าสมมติผู้เล่นไปอยู่ใกล้เดคานุจังอะมันจะถูก damage ไปด้วยน้องเดคานุจังนะฮะเดี๋ยวจะชี้ให้เห็นนะว่ามันเป็นตอนไหนนะครับผมคุณผู้ชม ไปน้องพึ่งเรียบร้อยนะฮะเอา teleport แล้วกันมาน้องฮูป้าบอกเลยพี่น่ะเจ๋งแจ๋วชุดๆนะฮะน้องไม่สามารถต้านทานอะไรพี่ได้หรอกนะครับสองคนนั้นก็น่าจะปกป้องน้องเดคานุจังไปเนาะส่วนเรานะมาระเบิดไส้น้องฮูป้าคนนี้กันดีกว่าค่ะเล่นกิจกรรมนี้นะครับคุณผู้ชมเอาตัวบาเลียสมาแต่เป็นประโยชน์มากๆเพราะมันจะแบบกั้นกำแพงไม่ให้บอสเข้าใกล้เดคานุจังได้นะคะแต่ก็ตอนนี้ไม่มีใครเอาบาเลียสมาก็ไม่เป็นไร ไว้คราวหน้าละกันนะจ๊ะ เพราะว่าคาดว่าน่าจะได้เล่นอีกหลายตาอยู่เหมือนกัน โอ้ยแรงอ่ะ ดูดิคี1,300แบบ แล้วแบบตีต่อเนื่องอ่ะ โอ้โห สุดๆ I love you so much Mewtwo Y I love you very much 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 พูดไปงั้นแหละคุณผู้ชม แล้วรอบที่ 6 แล้วเอ้ยแล้วรอบที่ 7 แล้วคุณผู้ชม มา อีกครึ่งหนึ่ง <laughs> อุ้ยแล้วรอบที่ 7 ลืมไปเลยว่ามันจะแบบจะมีหลาย ๆ ตัวไปตีๆน้องเดคานุจัง ซึ่งห้ามเด็ดขาดนะคะนี่คือคำสั่ง เรียบร้อย แล้วรอบที่ 7 ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วรอบที่ 8 คือ อ๋อ บอสตัวนี้อุ้ยบอสตัวนี้ฆ่าง่ายมากคุณผู้ชม น้องเต่าขนองนะฮะ ดูดิแป๊บเดียวเลือดไหลเป็นน้ำเลย บอกเลยเองน่ะ อ่อนมากโคตรดูถูกเลยเนี่ย <laughs> โคตรทำไมคุณดูถูกทำไมฉันเป็นคนดูถูกคนได้ขนาดนี้เนี่ย ไม่ได้นะ เรียบร้อย เอาอย่างนี้ว่ะ เรียบร้อยของแท้ เรียบร้อยของแท้ โอเค แล้วรอบที่ 9 แล้ว โอ้ โดนบีม อุ้ย ไม่โดน <laughs> ฉันรอดได้อย่างไร คุณผู้ชมรู้ไหมตัวละครที่เก่งที่สุดอ่ะ ไม่ใช่ mewtow นะฮะในเกมนี้นะคุณผู้ชม ตัวละครที่เก่งที่สุดอ่ะไม่ใช่ mewtow เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม เพราะว่าไม่มีใครเก่งเท่าแม่ ไม่ใช่นะฮะ <laughs> โอเคโอเคโอเค เนี่ยคุณผู้ชมตัวทันเดอร์มาละแล้วลอกที่ 10 นะครับเนี่ยมันจะมีวงวงเนี่ย แล้วก็อันแนะนำนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้อีวงวงตรงเนี้ย มันสามารถสร้าง damage ให้คนที่เข้ามาในวงได้ แล้วก็สร้าง damage ให้กับเดคานุจังได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีวงวงอยู่ ห้ามไปอยู่ใกล้น้องเดคานุจังนะจ๊ะ เพราะว่าฮิวเลือดให้น้องนั้นโคตรจะยากเลยครับคุณผู้ชม อุ้ยนี่ไงคี2,000โอ้โหอย่างจึ้งอย่างจึ้งอึบอึบเรียบร้อยอุ้ย2,500 2,400คุณผู้ชมเลเวล15แล้วเนี่ย oh my god ถ้าตีได้รัวๆโคตรเลิศอ่ะ เออ โกงมาก <laughs> โกงมาก ตัวนี้ไปเจอใน rank จะรับมือยังไงดีเนี่ยอันเคยเจอพวกแบบ Mewtwo X Mewtwo Y ที่แบบมันโหดๆใน rank นะ ซึ่งแม่งเอามันลงยากมาก มันเป็นช่วงที่แบบ ไม่มีการห้ามให้ตัว EX ไปเล่นใน rank ได้อะเออ เดี๋ยวนี้มันห้ามใช่ไหม แต่หลังจากนี้ก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นทิศทางไหนต่อไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่ห้ามแล้วแหละในอนาคตนะครับผม แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเล่นได้ใช่ไหม ช่วงนั้นอะเจอคนเก่งๆนี่รับมือกันยังไงฮะ อันนี้อยากถามคุณผู้ชมสำหรับอันนะฮะ กดรวมกลุ่มแล้วไปทืบกันรวมหมู่นะ <laughs> อื้อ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 โอ้โห เนี่ยคนุจัง เลือดจะเพิ่งลดนะฮะ 79 ให้มันคงไว้อย่างนั้นก่อนอย่าลดมากกว่านี้ เผื่อบอสตัวสุดท้ายด้วยร้อยแล้วรอบที่ 14 แล้วคุณผู้ชม อุ้ยดูดิอู้คี3,000อู้คี2,400 2,400อุ้ยเมื่อกี้คี3,000อะเห็นปะเห็นปะมาไปตีบอสเลยแล้วกันนะครับ เป็นอันนี้เป็นรองบอสนะครับผม เออรัวๆอุ้ยรัวๆคุณผู้ชมอู้ชอบจังเลยจ่าย damage รัวๆนะฮะเลิศว่ะเอามาเลย ตุ้มตาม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  เอ้ย เป็นยังไงคุณผู้ชมสวยซึ่งสุดๆ ไม่มีใครซึ่งมากกว่านี้อีกแล้ว มาแล้วบอสตัวสุดท้ายนะฮะก็คือ เลจิกิกา มีไฟฟ้าอีกแล้วแป๊บนึงผมยิงอันนี้ไปเพิ่มให้คุณเพื่อนๆแล้วกันนะ มันยิงโดนไหมเนี่ยเอาจริงๆไม่โดนไอ้บ้าอีไม่โดนว่ะ อ๋อมันมีโล่ <laughs> ผมไม่ดูดีๆก่อนนะฮะโอเคพอมันมีโล่อย่างนี้นะคุณผู้ชมเราจะต้องมากระทืบ mini boss นะที่มันส่งมาก่อนนะคุณผู้ชมแล้วก็ค่อยไปทืบน้องเลจิกิกัสต่อนะครับผมเอาไป โดนไปซะคี2,000ใน3 2 1จะกลายเป็นคี2,400โดนไป โอ้ยชอบอ่ะโอ้ย damage แม่งฉ่ำมาก เมื่อไหร่จะเล่น mewtow Y ใน rank ได้ ฉ่ำโบ427 ถ้าสมมุติได้ขั้นต่ำ400 ซึ่งตอนนี้เรามีเก็บเท่าไหร่นะ ตอนนี้เรามีเก็บอยู่ 1,200 นะครับ ลบกับ 5,000 ค่า skin ก็จะเหลือ 3,800 เอา 3,800 ไปหาร 400 จะต้องเล่นอีกสักประมาณ 10 กว่าตา <laughs> ประมาณ 9.5 ก็ 10 ตานั่นแหละคุณผู้ชม อีก 10 ตาเลยเหรอวะ ร้องไห้เลยได้ไหม โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพอแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ